สวัสดีค่ะทุกคนที่ติดตามช่องของเรานะคะ วันนี้มีโอกาสดีค่ะมา เรียกได้ว่าอะไรล่ะ อีกหนึ่งต้นที่ มาถึงสวนไม่นาน แต่ก็ถูกสอยไปแล้วนะคะ มาทีหลังแต่ก็ ไปซะแล้วนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าโอ้ขออภัยนะคะที่ ได้เห็นเท้า <laughs> ได้มีความเห็นเท้าเท้าอะไรนะชมพู่
เท้าเศรษฐีค่ะ
เท้าเศรษฐีขออภัยนิดหนึ่งนะคะ
เท้าเศรษฐีนะคะ
นะคะ รู้เลยว่าเท้าเปิ่มขนาดไหนนะคะ สำหรับต้นนี้เพิ่งมานะคะ แต่เสียดายโอกาสที่แบบว่า เราจะได้แบบ ให้ทุกคนได้เห็นไง นะคะต้นนี้ก็มีความสวยงามนะคะ ถามว่าเป็นแดงอินโดไหมก็เป็นแหละ แต่ว่าด้วยที่เป็นแบบว่า เราควบคุมแดดนิดนึงมันก็เลยจะออกเขียวนิดนึงนะคะสำหรับต้นที่อยู่ข้างๆนั้นต้น ไทรใบสักเนาะแต่ก่อนมันก็ฮิตแหละค่ะ ตอนนี้เราไม่ฮิตแล้ว เราอย่าไปโฟกัสมันเลย <laughs> เราก็โฟกัสตรงนี้นะคะ คือจะบอกให้นะคะว่าต้นนี้ จะเปรียบเทียบให้ได้เห็นว่า กรณีถ้าหากท่านไม่เอาออกแดดตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนี่ย หรือว่าให้มันอยู่ในร่มตลอดมันก็จะออกสีประมาณนี้ถามว่าสวยไหม ก็งามอีกสไตล์หนึ่งงามอีกแบบหนึ่งนะคะ ต้นนี้ค่อนข้างที่จะ รากสมบูรณ์ เดินทางมาก็ไม่เฉาไม่เหี่ยวนะคะ ก็ให้น้ำได้ตามปกติได้เลย นะคะ ก็เป็นกล้วยแดงอินโดอีกในลักษณะหนึ่งที่อยากจะให้เห็นความงามของเขานะคะ ดูใกล้ๆก็ได้นะคะบ่งบอกได้เลยว่าต้นนี้จะไม่ได้มีการออกแดดมากนักนะคะ ถ้าหากใครที่ได้ไปก็ อาบแดดได้เลยนะคะ ในช่วงนี้แม้เราจะไม่ได้ไปทะเลก็อาบที่บ้านนั่นแหละค่ะนะคะ โดยไม่ต้องทาครีมทาอะไรให้กับเจ้าแดงอินโดต้นนี้นะคะ ก็นำมาฝากนะคะ ก่อนที่จะมีผู้ดูแลคนต่อไปจะเป็นเจ้าของนะคะ ก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะรดน้ำให้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปที่ จันทบุรีแล้วนะคะทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณพี่สาวที่ จะรับไปเลี้ยงดูคนต่อไปนะคะ ก็งามงามงามมากๆ ไปส่งด้วยตัวเองนะคะ ทุกต้นเลยไปส่งด้วย เจ้าของสวนนะคะ ทุกต้นดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำทีนี้ดูในลักษณะต้นทรงพุ่มเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่นะคะ ด้านหลังถ้า แดดส่องก็จะออกสีแดงๆสวยงาม ลักษณะต้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องของรากเน่าของเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ ถ้าใบแข็งแรงแล้วอย่างอื่นก็แข็งแรง คือไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางยากนะคะ เราได้ให้ปุ๋ยได้ให้อะไรเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับใครที่เอาไปก็ อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ทั้งเร่งต้นเร่งใบ แค่เราไปควบคุมในเรื่องของแสงแดดแค่นั้นก็พอนะคะ สวยงามคู่ควรที่จะให้พี่สาวที่เมืองจันทร์ได้เป็นเจ้าของนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะครั้งหนึ่งเราเคยได้มาอยู่ที่สวนนะคะไปกับโก้วันนี้เราก็เอามาให้ได้รับชมกันขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะงามเนาะ งามอีกสไตล์หนึ่งนะคะถ้าเป็นดิฉันจะเลี้ยงต่อก็คือ จะเอาไปไว้ที่กลางแจ้งเลยนะคะ โอเคงั้นลากันเลยนะคะ กับเจ้าแดงอินโดต้นนี้เดินทางมากับพี่เบิ้มพี่ใหญ่เรา แต่ว่าก็ bye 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 พี่เบิ้มแล้วเพราะว่าพี่เบิ้มก็ ราคาเขาสูงเกินไปนะคะ ก็ยังแรงอยู่มันยังแบบคืออยากเอาไว้เป็นต้นพันธุ์ด้วยนะคะ สำหรับต้นนี้ไปเลยค่ะไปเลยไปหาเจ้าของใหม่นะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะในช่วงนี้ฝากไว้แล้วก็อยากจะแชร์อีกหนึ่งต้นให้ทุกคนได้เห็นว่าลักษณะความเป็นธรรมชาติของเจ้ากล้วยแดงอินโดมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะความสวยงามนะคะ ธรรมชาติ งามมากๆบ๊ายบายนี้นะคะ น่าจะตลอดทั้งทางไหม
ได้ครับ
ประมาณ
1,000 กิโลนะฮะ
1,000 กิโลเหรอจ้ะ
1,000 กิโลจากกทม
นะคะอย่าบอกนะให้หมอนนั่งด้วย
ให้หมอนด้วยนะครับ
ให้หมอนด้วย มีหมอนด้วยค่ะ
ไม่บอกหรอกครับ
ไม่เอาหรอก เวอร์แบบนี้ปลอดภัยอยู่เนาะ
ปลอดภัยครับ
ต้อง save ให้นิดนึงนะคะ
กลัวอะไรให้กลัวแต่โควิดเดี๋ยวต้องหาแมสมาใส่ให้มันด้วยนะ
โอเคเราส่งน้องเรียบร้อยแล้วไปนะคะทุกคน
จันทบุรี
โชคดีค่ะเดี๋ยวเราจะมีต้นใหม่ที่จะมาเติมเต็มให้นะคะ
เก็บต้น
ก็ลองดูนะคะว่าเป็นอย่างไรสำหรับต้นนี้เราส่งเรียบร้อยแล้วนะคะมาเร็วไปเร็วนะคะเพราะว่ามีคน ชื่นชอบนะคะก็ขอให้ไปอยู่บ้านใหม่อย่างมีความสุขนะจ๊ะวันนี้ลากับอีกหนึ่งต้นนะคะที่สวนเราไม่สามารถไปต่อได้ไม่ใช่คือจะมีเจ้าของที่รักมากๆมากกว่าเราอีกนะคะโอเคบ๊ายบายทุกคน
ว่าจะไม่ขายแหละแต่ว่า200,000ก็เลยต้องรีบเลย
200,000